ตอนนี้ก็เกียมจูดแล้วพี่น้องเอ้ย ครูบาเพิ่นก็จูดแล้วตอนเพิ่นที่สูดมนต์สูดหยังเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจูดแล้วก็เพิ่นก็ออกไป แล้วก็บัดนี้ก็อ่าจังมีออกเขาก็ออกก็ได้ อ่าจูดตำหลัง ตั้งเคย จูดแล้วพี่น้องเอ้ย สาธุขอให้เพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ ลูกหลานก็มาส่งพอแต่ส่ำนี้เนาะ จากที่เผาเลยก็สิได้ อ่าอำลาพระจากกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
ไปไล่ได้โอ้ย มันโยนแล้วนะ กูว่าแล้วมันไม่ได้นะ
เมื่อแล้วบาดนี้